เอาพอตายแล้ว
ฮะ
เอาพอตายแล้วเอาบอกคุณครูพระกุ้งว่าไง
คุณครูว่ากุ้งดูนะครับ
เขียนตัวอะไรรู้ไหม
ตัวสำเภา
ดับแล้วครับคุณครูพระกุ้งครับ ไม่เสร็จแน่ครับคืนนี้
แกล้งคุณครูเหรอ วันนี้สวยไหม
สวยครับ
ช่วย